สุกี้ดังโพสต์แจงมือมีดทำร้าย 'เป๊ก ผลิตโชค ไม่ใช่พนักงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้าน สุกี้ดังโพสต์แจงมือมีดทำร้าย 'เป๊ก ผลิตโชค ไม่ใช่พนักงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้าน จากกรณีนายชุติเทพผู้ก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงและฟันนักร้องดังเป๊กผลิตโชค ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณคางและหัวไหล่จนต้องส่งตัวเข้ารับการรักษาเป็นการด่วนหลังจากที่ข่าวและภาพผู้ก่อเหตุออกไปก็ได้ถูกตั้งข้อสังเกตถึงเสื้อที่ผู้ก่อเหตุใส่ ซึ่งได้มีโลโก้ร้านสุกี้ดังอยู่ด้วยจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อย โดยล่าสุดเพจลักกี้สุกี้ร้านสุกี้ชื่อดังได้ออกหนังสือชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวระบุว่า ด้วยทางบริษัทมิราเคิลแพลเนตจำกัดได้ทราบข่าวจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับคุณเป๊กผลิตโชคทางบริษัทขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสุดซึ้ง บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทำการตรวจสอบชื่อผู้ก่อเหตุดังกล่าว ซึ่งนายชุติเทพผู้ก่อเหตุดังกล่าว ไม่เคยเป็นพนักงานของบริษัทและไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางบริษัท จากเหตุการณ์ดังกล่าวทางฝ่ายบริหารและพนักงานของบริษัทร้านลักกี้สุกี้ขอส่งกำลังใจและขอให้คุณเป๊กผลิตโชคปลอดภัยและหายดีโดยเร็ววันบริษัทมิราเคิลแพลเนตโคที่ขอแสดงความนับถือฝ่ายบริหารบริษัทมิราเคิลแพลเนต จำกัด และที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าหากไม่ใช่พนักงานของร้านแต่ได้นำเสื้อไปใส่และก่อเหตุทำให้เกิดความเสียหายต่อร้านได้ซึ่งเพจลักกี้สุกี้ก็ได้ตอบกลับไว้ว่าตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่กำลังตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ค่ะ